สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกท่านครับเด้อ มื้อนี้มาพ้อกับเซียนวิวคนอำนาจคือเก่าครับ มาเล่นเหยื่อสดครับ ตีอกไก่ครับ สภาพหมายลำเซบายของเราครับ นี่เป็นคลองแยกออกมาครับ ตอนนี้หลานชายตกถ่าครับ ไปครับ ไปเบิ่งครับว่าหลานชายได้จักโตครับ ครับ หลานชายครับ เป็นยังไงครับผม จักโตล่ะ พลาดจักเทื่อล่ะ พลาดจักเทื่อล่ะ โอ้ พลาดสองสามเทื่อแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ สภาพหมายของเราครับ มีจักแต้มไหม นี่ครับ ปลาโดของเราครับ มีแต่ไซส์จิ๋วครับ ใส่แว่นครับ ครับผม ติดตามมึงครับ หลานชายครับ เหยื่ออกไก่ครับ เอ้ย ใส่หญ้าโพด ดึงไหม บ่แม่น เฮ็ดไหมครับ พาเด็กมาหัดครับ ตีสิปลาโดมาจักเทื่อนี่ เทื่อแรกบ่นี่ ฮะ เทื่อแรกของเพิ่นครับ พาเพิ่นมาหัดครับ เพิ่นอยากมานำครับ เลยพาเพิ่นมา ติดตามมึงครับ สิหมานบ่ หมุนมา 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 เอาละ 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 อันสิไต เออ เห็นได โอ้ จ้ะ <laughs> เฮ็ดดี เอาเด็กน้อยมาฝึกงานครับ มื้อนี้พามาเล่นปลาโดครับ
ได้แล้ว ทันอยู่
มันมาครับ อู้ หลุด กว่าแล้ว หมุนมา บอกว่าเฮ็ดดีๆ อย่าไปหย่อนแม่สาย ยามตึงหั่น ยามงัดมาอย่าหย่อนสายไทรุ่นนั่น บ่ผ่านครับลูกน้อง พาลูกน้องมา เด็กหัดครับ เด็กหัด พามันมาหัดใหม่ครับ มายังเอาไหม
ครับผม อื้อหือ อื้อหือ เอาแล้วครับผม
มันครับ
ได้แล้ว
ครับผมพี่น้อง หลังจากที่เราได้ไปสามสี่แต้มครับ อ่อยใหม่ครับ เนี่ยอ่อยครับ เลือดครับ เศษไก่ครับ มันแตกครับ แล้วก็เก็บมาครับ มันเป็นขยะครับ อ่อยแล้วเราก็ลงเลยครับ ลงรีล่อครับ ไปที่น้อยๆครับ มองตีไกลครับ ตีซ้ำนี่ครับ มองห้องอ้อยนี่ครับ เบิดสี่คันครับมื้อนี้ ครับ เลยครับ เหยียบซ้ายนำเลยครับเด้อ ซ้ายขวา ฝั่งละหลังครับ ตรงกลางสองหลังครับ ล่างเลยครับ เอาพี่น้อง รอลุ้นครับ มีแต้มบ่ ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ ครับ ผลรวมของเราครับ ตีเหยื่อสดครับ นี่ครับ รวมสะโดล้วนครับ นี่ครับ มีกุ้งอีกสี่ห้าโตครับ ปลาสะโดรวมมื้อนี้ 10 แต้มพอดีครับ นี่ครับ ฝากติดตามนะเด้อ ช่องเซียนวิวคนอำนาจครับ นี่ครับ สภาพหมายห้องหกครับ เจอกันคลิปหน้าครับ